สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาหุงข้าวมาสบาติของอินเดียกัน หุงง่ายๆไม่ต้องแช่และก็ข้าวขึ้นหม้อด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์จะพาทุกคนมาหุงข้าวบาสมาติกันนะคะเป็นข้าวอินเดียนะคะซึ่งซึ่งพิมพ์ชอบกินมากนะคะทุกคน และที่สำคัญเขาจะมีดัชนีมวลน้ำตาลที่น้อยมากค่ะ นี่ก็เป็นข้าวบาสมาติเหมือนกันนะคะทุกคนแต่วันนี้เราจะมาหุงของยี่ห้อนี้ค่ะ เราก็ทำซิปล็อกมาให้อย่างดีเลยนะคะ แล้ววันนี้พิมพ์จะหุงในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองนะคะคือข้าวหนึ่งน้ำสองนั่นเองค่ะ ก็ใส่ข้าวลงไปหนึ่งแก้วนะคะแต่วันนี้พิมพ์จะหุงสองแก้วนะคะ อันนี้คือแก้วที่สองนะคะ เราหุงในอัตราอัตราหนึ่งต่อสองนะคะฉะนั้นพิมพ์หุงข้าวสองแก้วพิมพ์ก็จะใช้น้ำสี่แก้วทั้งหมดโดยรวมค่ะไม่ต้องกลัวเขาจะแฉะนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาข้าวมาล้างน้ำก่อนนะคะล้างหลายๆน้ำจนน้ำเขาใสเลยนะ แล้วอันนี้ก็คือน้ำที่สี่ นี่ จากนั้นก็เอาแก้วที่เราตวงข้าวตะกี้ละค่ะมาใส่น้ำเป็นตัววัดนะคะ นี่ แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม และก็แก้วที่สี่ค่ะใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องกลัวเขาจะแฉะนะคะทุกคนเพราะว่าข้าวมาสบาตินี่เขาจะมีความดูดน้ำมากนะคะ ข้าวมาสบาตินี่เราจะหุงเป็นแบบไทยก็ได้นะคะคือใส่แค่น้ำไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะแต่วันนี้พิมพ์จะหุงแบบสไตล์แขกนิดๆนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบใส่เครื่องปรุงอะไรจ๋าขนาดนั้นนะคะเราก็จะใส่แค่เกลือ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะวันนี้พิมพ์ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะทุกคนเพื่อว่าข้าวจะได้สวยแตกตัวไม่ติดกันนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันธรรมดาน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะทุกคน แล้วจากนั้นก็ตามด้วยใบกระวานนะคะทุกคนใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่พิมพ์ใส่นะคะพิมพ์อยากให้มันเกิดความหอมนะคะทุกคน ก็เอามาใส่ในหม้อหุงข้าวเราเลยนะคะหุงปกติสูตรนี้พิมพ์จะไม่แช่ข้าวนะคะทุกคนหุงได้เลยค่ะ ก็รอไปจนกว่าเขาจะสุกค่ะ หลังจากที่ข้าวสุกแล้วเราก็มาเปิดดูกันค่ะ นี่เลย เม็ดเรียงตัวสวยเลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ก็จะมาชงชงเขานะคะทุกคน นี่ดูเม็ดคือสุกแล้วหุงปกตินะคะทุกคน นี่ เม็ดจะร่วนๆซุยๆแบบนี้ ใครจะไม่ใส่น้ำมันหุงแบบไทยแค่ใส่น้ำเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ลูกชายพิมพ์เขาจะคนตุรกีน่ะเนาะ ก็จะกินแบบว่ามีส่วนผสมนิดนึง กินแบบไทยเขาก็กินได้ค่ะ แต่กินแบบทำเหมือนตุรกีใส่เกลือใส่น้ำมันนิดหน่อยรู้สึกว่าเขาจะกินได้เยอะกว่าปกติพิมพ์ก็เลยชอบหุงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพักข้าวไว้สักห้านาทีค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักข้าวใส่จานเลย เห็นไหมคะว่าใส่ข้าวอัตราหนึ่งต่อสองนี้ข้าวจะสุกกำลังดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนข้าวมัสบาติ